ที่ได้ มาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ แต่งตั้งให้ประเมินผลการปฏิบัติการ ด้วยความยินดียิ่งนะครับก็ขอสวัสดีและก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คงเป็นครั้งแรกนะครับที่มีโอกาส ได้มาเยี่ยมทางหนองลุมพุกหนองยางสามัคคี บุคลากรทุกท่านนะครับก็มีความเต็มใจและก็ยินดีต้อนรับท่านนะครับ เนื่องจากว่า ช่วงนี้ ก็ มีโควิดมาครับ ก็คงจะเซาๆไปแล้วส่วน ก็เป็นเกือบทุกคนนะครับสถานการณ์เกือบทุกคน ทางบุคลากรโรงเรียนหนองลุมพุกหนองยางสามัคคีแต่ก็ไม่รุนแรงครับ มีบางท่านก็ยังไม่เป็นก็มีครับผมก็ เกิดอาการหวัดเหมือนกันตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาถึงนี้แต่ก็ตรวจอยู่นะครับทุกวันก็ไม่มีก็ยังไม่มี แล้วก็ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบ PA หรือแบบ อะไร PA ครั้งแรกนะ ก็ต้องขอความอนุเคราะห์นะครับทางกรรมการคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ให้การชี้แนะนะครับในการ ดำเนินงานเพราะว่าเป็นครั้งแรก ในการประเมินแบบใหม่นะครับทางคณะคุณครู รวมทั้งตัวกระผมเองก็อาจจะ ไม่คล่องนะครับไม่ชำนาญเกี่ยวกับการประเมินแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ใคร่ขอ แนะนำบุคลากรก่อนนะครับ ทางโรงเรียนหนองลุมพุกหนองยางสามัคคีจัดการศึกษา3ระดับนะครับคือระดับปฐมวัยระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นคือม.1 ม.2 และม.3 นะครับ มีบุคลากร ที่เป็น บุคลากรทางการศึกษาและครูทั้งสิ้นจำนวน15ท่านนะครับ ปีการศึกษานี้มีนักเรียนอยู่102คนครับก็ถือว่าเป็นสถานศึกษาขนาดเล็กนะครับ ที่เป็นขยายโอกาสขนาดเล็ก บุคลากรเราก็ประกอบไปด้วย หนึ่งนะครับท่านสมัยมีศรีนะครับ ท่าน รักษาการนะครับรองรักษาการในตำแหน่งนะครับเผื่อผู้อำนวยการไม่อยู่ แล้วก็เป็นหัวหน้าฝ่าย แผนและงบประมาณนะครับ ท่านถัดมาท่านปิยรสแสวงขอเปลี่ยนครับ ขอไปท่าน บารมีตาแสวงผลนะครับเพิ่งจะเปลี่ยนชื่อ
สมพ่อว่าคู่ปิยรสไปอยู่ไส
ก็เป็นทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายวิชาการนะครับ
ใจ
หัวหน้ากลุ่มวิชาการ คุณครู
สิรวยเด้อ
อรชุมามีแสงนะครับ ไอ้นางสาวนะครับ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่5คุณครู อรชานนทสิงห์นะครับ ประจำชั้นศึกษาประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ถัดมาทางนี้ครับอยู่ใกล้ผมคุณครูชัยชาญนะครับ ครูชัยชาญพินตรา ก็สอนระดับมัธยมนะครับ เป็นครูที่ปรึกษาระดับมัธยมและก็สอนหมุนนะครับป.4 ป.6
ถาเปลี่ยน
กับมัธยม ทำหน้าที่ฝ่ายหัวหน้าฝ่ายบุคคลนะครับ คุณครูวิมลรัตน์ หานจิตนะครับ สอนประจำชั้นศึกษาประถมปีที่ 6 นะครับ
ปีที่สาม
ปีที่ 3 นะครับ ปีที่ 3 เป็นพนักงานราชการคนเดียวนะครับ คุณดนนะครับดนตรีในนามมาศนะครับ นามสกุลอาจจะอ่านยากและก็จำยากหน่อยครับ เป็นนักการภารโรงนะครับ คุณวิมลนัทดำมานะครับ ธุรการคนนี้แหละครับทำ PowerPoint <laughs> ก็ เป็นธุรการ สาวนะครับนางสาว คุณครูวิจิตร แก้วปัญหานะครับ สอนประจำชั้นศึกษาประถมปีที่ 2 นะครับ คุณครูไก่ชื่อเล่นไก่ชื่อจริงว่า
ทิวากร
คุณครูทิวากรพุทธาสมศรีนางสาวเหมือนกันนะครับมีนางสาวเยอะ โสดไม่โสดก็ยังไม่ทราบนะครับ แล้วก็คุณครู
ปวริศา
ปวริษาหวังกูลนะครับ น้องใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น คุณครูช่วยนะครับสอนในระดับปฐมวัย
ชู
นางสาวนะครับวาริสาหวังกูลแล้วก็มีทั้งหมด
นาง
เดี๋ยว
นาง เอาอีกคนหนึ่งครับ คุณครูศิริกมล สมวงศ์นะครับอันนี้นางสาวนะครับ นางสาวศิริกมลสมวงศ์ประจำชั้นมัธยม สายมัธยม
วชิรวิทย์
แล้วก็คุณครูอีกท่านหนึ่งอยู่ท่าน
วชิรวิทย์ไปป่า
ไปป่า คุณครูเชลวิทย์
เรียกไปป่า
ค่อมบุญนะครับสอนป.4 ครับ ก็มีทั้งหมดด้วยกันอยู่14 15 ท่านนะครับ สำหรับการบริหารงานก็แบ่งออกเป็นการบริหารงานแบบ 4 ฝ่ายนะฝ่ายบุคคลฝ่ายบริหารงานทั่วไป คุณครูวชิรวิทย์นะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายกำลังไปปลูกป่าวันนี้ร่วมกับอบต.ลือนำนักเรียนป.4 ถึงม.3 นะครับไปร่วมปลูกป่า กับชุมชนนะครับ กลุ่มบริหารบุคคลและกลุ่มแผนงานงบประมาณก็คุณครูสมัยนะกลุ่มวิชาการครูปิยรสและกลุ่ม บริหารทั่วไปนะครับ ครูชัยชาญ
บุคคล
ว่าก่อน
สำหรับ PA นะครับมีประเด็นท้าทาย ที่ดำเนินการก็คือ จัดการเรียนการสอนนิเทศแบบออนไลน์ครับเนื่องจากว่า สถานการณ์ มีสถานการณ์โควิดก็เลย จัดแบบออนไลน์โดยใช้โปรแกรม Zoom แล้วก็ Meeting ในการจัดการเรียนการสอน มีนิเทศตั้งแต่ปฐมวัยถึงม.3 นะครับเพื่อ ให้ เป้าหมายก็คือระดับปฐมวัยให้มีพัฒนาการสมวัยนะทั้งด้านอารมณ์สังคมสติปัญญาทั้งสี่ด้าน ส่วนระดับช่วงชั้นที่1ก็คือให้อ่าน ออกเขียนได้นะครับ ช่วงชั้นที่2ป.4 ถึงป.6 นะครับ ก็ให้อ่านคล่องเขียนคล่อง และมัธยมระดับมัธยมม.1 ถึงม.3 อ่านเก่งเขียนเก่งนะครับ เป็นประเด็นท้าทายของโรงเรียนหนองลุมพุกหนองยางสามัคคีนะครับ ส่วน งานด้านอื่นๆนะครับ ก็มีการ ปฏิบัติงานตามนโยบาย ของสปป.นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ทางโรงเรียนหนองลุมพุกหนองยางสามัคคีก็ได้ ติดตาม ดูแลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อย่าง ตลอดนะครับและก็ใกล้ชิดกับนักเรียนทุกคนนะครับทุกครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการ คัดกรองนะครับการเยี่ยมบ้านนักเรียน การคัดกรองการเยี่ยมบ้านนักเรียนและก็การ จัดทุนขอทุนให้นะครับทุน ปัจจัยนักเรียนพื้นฐาน ปัจจัยนักเรียน พื้นฐานยากจนพิเศษนะครับ ก็ดำเนินการมา อย่างตลอดต่อเนื่องนะครับ ถ้านักเรียนออกการคลังก็ไม่มีนะครับ การพาน้องกลับมาเรียน ไม่มีนะครับตอนนี้คุณครูที่ดูแลระบบ ก็คือคุณครูชัยชาญครับปัจจัยพื้นฐานนักเรียน เป็นแอดมินนะครับ ส่วนผู้ที่ดูแลระบบ EMC คุณครูไก่นะครับคุณครูทิวากรก็ติดตามนักเรียนตลอดครับไม่มีการออกการคลังแล้วก็กลับมา ให้กลับมาเรียน 100% นะครับ ในเบื้องต้นนะครับก็ขอ กล่าว รายงานข้อมูลของเรียนพอ สังเกตก่อนครับคณะกรรมการ มีอะไร อยากจะ เสนอแนะนะครับก็สอบถามและสอบถามนะครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ขอเรียนเชิญครับขอบคุณครับ
นะคะท่าน คุณครูบุคลากรโรงเรียนหนองลุมพุกหนองยางสามัคคีที่เคารพทุกท่านนะคะวันนี้ดิฉันแล้วก็คณะนะคะ ก็มาทำหน้าที่ตามคำสั่งของสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญนะคะให้มาประเมิน ผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง นะคะหรือเราเรียกว่า PA นั่นเองนะคะซึ่งการประเมิน PA นี้ จะอยู่ในองค์ประกอบที่1ของการประเมินเพื่อเลื่อนเงินเดือนนะคะซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าการประเมิน PA นี้ก็จะประเมิน ข้าราชการครูทุกท่านนะคะในตำแหน่ง ครูแล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษานะคะซึ่งจะประกอบไปด้วยในการประเมิน ข้าราชการทุกระดับนั้น ท่านแรกที่จะทำหน้าที่ประเมินเราก็คือผู้บังคับบัญชาชั้นต้นนะคะ หรือ ผู้ที่ท่านมอบหมาย นะคะ ในส่วนของเราก็คือผู้ที่ท่านผู้บังคับบัญชามอบหมายมาก็คือท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะคะ แล้วก็ เราจะนำผลการประเมิน PA ในส่วนนี้ นำส่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาต่อไปเพื่อนำไปใช้1ก็คือเลื่อนเงินเดือนนะคะ2ก็คือเพื่อคงวิทยาฐานะ แล้วก็ เพื่อขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะซึ่ง จะ ผู้บังคับบัญชาจะทำหน้าที่กรอกในระบบ DPA ต่อไปนะคะซึ่งการมาประเมินในรอบนี้ถือว่าเป็น PA รอบแรกที่มีในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ ฉะนั้นในการเตรียม ผลการปฏิบัติงานให้คณะกรรมการได้ เยี่ยมชมนะคะก็ ถือว่าหลายโรงเรียนก็มีสภาพคล้ายๆเรานี่แหละนะคะวันนี้คณะกรรมการของเราก็ มาเยี่ยมชมแบบกัลยาณมิตรนะคะมาให้กำลังใจท่านผู้อำนวยการมา เยี่ยมชมและให้กำลังใจบุคลากรทุกท่านด้วยนะคะ เท่าที่กล่าวรายงานมาก็ ชื่นชมนะคะบุคลากรของโรงเรียนหนองลุมพุกหนองยางสามัคคีแห่งนี้มีศักยภาพสูงนะคะแล้วก็ หลายท่านที่เคยร่วมงานกันเนาะท่านพี่สมัย จำได้แต่คุณครูปิโยรสนะ <laughs> คุณครูชัยชาญหรือว่าคุณครูไก่ที่ท่านผอ.ได้เอ่ยนามถึงก็เคยอยู่ในกลุ่มโรงเรียนเดียวกันนะสมัยก่อนก็ร่วมงานกันมาก็มาเยี่ยมบ่อยนะคะแต่ว่าบุคลากรใหม่ก็อาจจะไม่คุ้นเคยเนาะเพราะว่าเราเปลี่ยนกลุ่มไปแล้วไม่เป็นไรนะคะเราก็เริ่มคุ้นเคยกันตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปก็แล้วกันเนาะ คณะกรรมการที่มาประเมินในวันนี้นะคะก็3ท่านนะคะดิฉันก็คือตัวแทน ผู้บังคับบัญชาหรือผู้อำนวยการสำนักงานเขตที่ท่านมอบหมายมานะคะอีก2ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งมีวิทยาฐานะไม่ต่ำกว่า ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษนะคะ ท่านแรกนะคะก็คือท่านผอ.แหลง ธนูนะคะผู้อำนวยการ โรงเรียนโคกพระวินัยดีนะคะอีกท่านหนึ่งนะคะท่านบุญเพ็งมีศรีค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนม่วงโก้หนองน้ำขุนนะคะ คณะกรรมการเราก็คุยกันแล้วล่ะว่ามาให้กำลังใจกันนะคะในส่วนที่ เราชมจากการรายงานเป็นรูปเล่มนะคะเราก็จะใช้วิธีการสังเกตการดูเอกสารที่ท่านเตรียมมาให้นะคะแล้วก็อาจจะมีการ พูดคุยกันนะคะกับบุคลากรแต่ละฝ่ายนะคะตัวนี้ ในส่วนของดิฉันก็นำเรียนเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านแหลง ธนูค่ะ
ใช่ไหม เขาคุย
ขยันพูดเยอะ
กับพวกเรา
ใส่แมสพอดี
นะครับ วันนี้นะครับมาเยี่ยมพบปะกับคณะครูกับผอ.โรงเรียนหนองลุมพุกหนองยางสามัคคี นะครับ ก็ไม่ใช่ว่ามาประเมินนะ มาให้กำลังใจแต่ละคนนะครับทั้งครูทั้งผอ.โรงเรียนนะครับรอบนี้เป็นรอบเงินเดือนนะครับส่วน PA ผมจะให้ประธานกลุ่มกับท่าน บุญเพ็งนะครับเป็นคนพูดนะมันพ่วงใส่กันนะครับทั้ง PA ทั้งเงินเดือน เงินเดือนนั้นเป็นเงินเดือนของผอ.โรงเรียน แต่ว่าส่วนครูก็ผอ.โรงเรียนก็จะให้ใครก็แล้วแต่ <laughs> ท่านผอ.โรงเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้มันเป็น1 เมษาถึง30 กันยาเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นการมาให้กำลังใจนะมาพบปะมาเยี่ยมเยียน รอบที่แล้วนะผมไป บ้านชูชาติใช่ไหม นะครับก็ให้กำลังใจพวกเรานะครับ นะครับเพราะว่าในกลุ่มของพวกผมนั่น15โรงเรียนนะครับ มาประเมินที่ เครือข่ายในกลุ่มปทุมราชใต้นะครับ15โรงเรียนที่เราแยกออกมาจากกลุ่มเดิมนะเครือข่ายเดิมนะครับ ก็พวกผมก็ไปอยู่ทาง นาประเสงโนนงามหนองข่านะ กลุ่มนาประเสงนี่10กลุ่มคำโพนนี่11แต่กลุ่มของพวกเราเนี่ย15แต่ว่ามีโรงเรียน
คือ บอกเขียน
ส่วนมากมันจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเป็นส่
รายงานให้เฮาเฮ็ดจั่งใดมันสิถูก
วนมากนะครับ ตามสูตรนี่มันหนองสโน
เขียนของส่วนเขียนรายงาน
ตามสูตรหนองสโนแล้วก็
เฮาใส่ประเด็นนี้แล้วเฮาเฮ็ดตัวนี้
บ้านเลิกประมาณ 38-39 คน นะครับ
มันจั่งได้ตัวนี้
แสดงว่าพวกเรานักเรียนมันเข้ามาเพิ่มขึ้นเนาะ
แล้วก็ให้ครูเพิ่นเขียนบรรยายคือ
นะครับ
ให้คณะกรรมการ
ก็มาให้กำลังใจนะครับ
ได้ สี่
ก็ ขอพบปะเท่านี้ครับ
เป็นบรรยายวิธีการนะครับ
ขอบคุณท่านแหลง ธนูนะคะท่านก็เคยเป็น ประธานเครือข่ายทางนี้ใช่ไหมคะท่านสมัยก่อนนะคะท่านก็มาบ่อยกว่าดิฉันเยอะเลยนะคะ ต่อไปขอเรียนเชิญท่านกรรมการอีกท่านหนึ่งนะคะท่านบุญเพ็ง มีศรีได้พบปะกับคณะค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณท่านนวลละออง มูลทาครับ ก็ เรียนท่านจักรวาฬ สิงห์ชานะครับ ก็เป็นพี่ชายนะครับ แล้วก็บุคลากรทุกท่าน ผมก็ได้รับมอบหมายหน้าที่นะครับ ให้มา ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินนะครับ วันนี้ก็ ทางท่านแหลง ธนูกับท่านนวลละอองก็ได้มอบหมายให้ดูเอกสารเป็นหลักนะครับ ด้วยว่าใน PA นะครับ อย่างที่ท่านนวลละอองได้นำเรียนเบื้องต้นว่า มันเป็นเรื่องใหม่นะครับ แต่ว่างานจริงๆแล้วใน PA ก็คืองานหลักที่เราทำประจำอยู่แล้ว อย่างใครทำงาน สอนชั้นไหนก็ครูเราก็คือสำคัญที่สุดก็คือแผนการสอน ถ้าท่านไม่มีแผนการสอนไม่มีใบงานก็คือใน PA มันจะไม่สามารถเดินไปได้เลยครับ ถ้าใครมีแผนมีอะไรแล้วก็ ตรงประเด็นท้าทายมันก็คือใช้แผน นั้นมาแก้ไขว่าประเด็นท้าทายที่ผมทำนี่ อย่างท่านจักรวาฬ สิงห์ชาได้ทำว่าประเด็นท้าทายท่านคือบริหารจัดการในการเรียนการสอนในสถานการณ์ ออนไลน์นะครับโควิดนี่ออนไลน์ แต่เท่าที่ผมเปิดดูนะครับ อันนี้ให้เราดูด้วยกันนะครับ เหมือนกับที่ผม กับท่านนรองท่านแหลงได้ว่ามันเป็นครั้งแรก เท่าที่ดูประเด็นท้าทายของท่านก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็มีผลลัพธ์ออกมาเป็นตารางชัดเจนว่าสิ่งที่มันเกิด จริงๆแล้วการเขียนรายงาน PA เราต้อง มันก็บรรยายไปว่าทำนี้ทำนี้ทำนี้ เหมือนกับครูเราใช่ไหมครับ ครูก็ใช้แผนการสอนว่าเด็กอ่านไม่ได้เขียนไม่ได้ หนูใช้แผนนี้ และใช้นวัตกรรมตัวนี้ ทำอย่างนี้แล้วได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 80-90% ตามนี้ นั่นคือจบแล้วประเด็นท้าทายเรา ใครตั้งยากคนนั้นก็จะทำยาก ใครตั้งง่ายคนนั้นก็จะง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าทำประเด็นท้าทายที่มันยากนะครับ เอาที่มันง่าย ๆ ถ้าเป็นครูก็คือ อ่านไม่ได้เขียนไม่ได้นี่แหละเป็นหลักนะครับ เราหาสื่อนวัตกรรม ได้ง่ายสุดนะครับ อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับ ก็อยากแนะนำว่าในเล่มนี้ทุกอย่างหนึ่ง ก็ถูกนะครับ ก็คือทุกด้านทั้ง5ด้านนะครับ ก็ชื่นชมทุกท่านนั่นแหละที่เป็นผู้บริหารทุกคนนะครับ ก็บริหารจัดการโดยการบริหารทั้ง5ด้านเราก็ทำด้วยบริบท และก็ ความสามารถของทั้งบุคลากรและของตัวท่านผู้บริหารเองนี่อันนี้เราเชื่อว่าดูจาก การนำเสนอทาง VTR แล้วก็ในรูปเล่ม ก็อันนี้ชื่นชมนะครับ เราทำตามนโยบายของสพฐของเขต
ไปแม่นะ
แล้วก็จุดเน้นทุกโรงเรียนก็จะเหมือนกันเนาะท่านประธานคือ
ไป
เน้นการอ่านออกเขียนได้ครับของนักเรียนเป็นหลักนะครับ นั่นค
มือที่สามื
อเป้าหมายหัวใจสำคัญของการศึกษาที่เราเป็นครูอยู่แล้ว
โอเค
ก็ในส่วนของผมก็แนะนำเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ และเหมือนท่านนวลละอองได้พูดว่า คือครูทุกคนนะครับ ผู้บริหารจะได้เป็นคนเก็บผลงานนะครับ
สรุปแต่โรงเรียนแต่โรงเรียน
DPA ว่าตอนนี้ระบบเปิด DPA แล้วนะครับ ก็แต่ละโรงเรียนก็จะมี ผู้บริหารเป็นคนที่จะเอาเก็บข้อมูลของพวกเราเข้าไว้เพื่อจะใช้ในการขอเลื่อนวิทยาฐานะนะครับ ซึ่งมันจะเก็บไว้เป็นรอบเป็นรอบเมื่อครบเขาก็จะดึงไปดูในคนที่เขาเป็นกรรมการประเมิน เพราะฉะนั้นในหนึ่งโรงเรียนก็จะมีท่านผู้บริหาร คนเดียวนะครับ ที่จะมี เป็น user แล้วก็ใช้ password ในการเข้าไปควบคุมเปลี่ยน การเลื่อนเงินเดือนก็เหมือนท่านนวลได้นำเสนอแล้วว่าเป็นหน้าที่ของท่านผู้บริหารส่วนกรรมการที่มาประเมิน ท่านก็จะมาดูนี่แหละมาดูที่เดียวเนี่ยครับ คุณครูก็เวลากรรมการที่ตอนนี้ กลุ่มปทุมราชใต้น่าจะแต่งตั้งเรียบร้อยนะครับ ท่านก็จะมาเปิดคงจะเปิดดูตรง PA ท่านแล้วว่าประเด็นท้าทายท่านเขียนอย่างนี้ แล้วท่านใช้กระบวนการอะไรในการทำประเด็นท้าทาย มันถึงเกิดผลลัพธ์ตรงนี้ก็คงเขาคงจะดูแค่นี้นะครับ ก็ นำเรียนท่านจักรวาลตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็บรรยายเข้าตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านบุญเพ็งมีศรีนะคะ ก่อนที่ท่านจะได้นำเสนอประเด็นนี้เราก็ได้ปรึกษากันแล้วนะคะเมื่อสักครู่นะคะ ก็มีความคิดเห็นตรงกันว่าในส่วนของ งานตามมาตรฐานตำแหน่งนะคะ
เขียนบรรยายแล้วนะ
เราชื่นชมจริงๆจากการรายงานแล้วก็เอกสารหลักฐานแต่ ในโอกาสนี้นะคะ ในนามของคณะกรรมการที่มาเยี่ยมชมท่านในวันนี้นะคะ รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่งเลยนะคะ ที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมกับคณะครูได้ให้การต้อนรับด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ได้จัดเตรียมเอกสารหลักฐานพร้อมกับการนำเสนอที่เยี่ยมมากนะคะ เราชื่นชมทีมงาน ตรงนี้มากเลยนะคะ วันนี้เห็นศักยภาพของบุคลากรท่านนะคะ กลัวว่าจะไม่ได้มานั่งสรุปตรงนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ท่านได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี หลังจากนี้ก็จะได้เยี่ยมชมนิทรรศการที่ท่านจัดเตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็อาจจะพูดคุยกับคุณครูด้วยนะคะ ก็ขอพบปะเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เขียนสรุป